ลั่นลั่นดันทุกเกียร์ครับผมกับ 4 ประตู LDA สเต็ปเทพคันนี้นะครับผมนี่ฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่เอ็ดดี้แล้วนะครับผมมาทำความรู้จักกับน้องนะว่าน้องชื่ออะไรแล้วก็อยู่แถวไหนทำงานอะไรนะครับผม สวัสดีครับผม ชื่อน้องอะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
สุบรรณบุรพาครับ
ชื่อน้องสุบรรณนะน้องต้นนะครับผมน้องต้นอยู่แถวไหนเอ่ย
ครับผม อยู่ตลาดสี่มุมเมืองครับ
อยู่ตลาดสี่มุมเมืองนะ น้องทำงานอะไรครับผม
เลี้ยงผักครับ
น้องเลี้ยงผักนะก็สามารถออกรถกับพี่ได้เนาะ
ครับ
ก็คือมีพวกสัญญาว่าจ้างไหม
มีไม่หรือไม่มีเนี่ย
มี เห็นนะฮะไม่ก็คือเลี้ยงผักอยู่ในตลาดเนาะ
เออ ครับผม
ก็สามารถออกรถได้กับพี่เนาะ
ครับ
ออกรถพี่ยุ่งยากไหมครับผม
ไม่ยากครับ
ก็คือพี่นี่ก็จะแนะนำว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับผม พอใช้เอกสารอะไรเสร็จก็เตรียมเอกสารเนาะ
ครับ
แล้วก็มาทำเรื่องกันนะครับผม ยังไงพี่ที่ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ที่ไว้ใจพี่ที่ดูแลนะครับผม
ครับ
เจอพี่ช่องทางไหนนะ
ยูทูบครับ
เจอ YouTube นะครับผมเห็นดูคนอื่นแล้วออกรถยากไหม
ไม่ยาก
ก็เลยโทรติดต่อมาเนาะครับผมยังไงพี่ที่ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมรถนะครับผมว่าน้อง ใช้รถตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ชมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้ครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีนะครับผมวันนี้นะฮะ พี่ดีก็ จะเตรียมส่งมอบรถอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำข้างหลังนี้นะเป็น4ประตู LDA นะครับผม4ประตู LDA นะคันนี้ ลูกค้านะผมทำอาชีพนะ อาชีพ แบบว่า เข็นผักอยู่ในตลาดดีกว่าก็สามารถออกรถพี่ดีได้นะครับผมแล้วก็ได้รถแล้วนะ ได้รถจริงจบจริงแต่งสวยแต่งเทพคันนี้ไปชมพร้อมๆกันว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำนี้ฮะ4ประตู LDA แต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ กับลำนี้นะครับผมโหรุ่นยอดฮิตยอดฮอตกับสีขาวนะครับผมกับสีขาวนะกับลำนี้นะครับผมนี่ฮะ กับตัวนี้4ประตู LDA นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับผมนี่ฮะพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผม พร้อมด้วยนี่ฮะ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวสวยๆมาแบบนี้จากโรงงานนะครับผมเราไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะสำหรับตัวนี้กระจังหน้าโครเมียมนะครับเป็นตัว LDA เนี่ยกระจังหน้าโครเมียมเลยสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ หล่อๆเทพๆสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรมาบ้างเนาะกับคันนี้นะผมนี่ฮะ ล้อเวล N5 SE โอ้โหรุ่นนี้ยอดฮิตยอดฮอตนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ สีเงาเงาออฟลึกๆกับชุดน้ำเงินทั้งชุดฝาน้ำเงินน็อตล้อน้ำเงินแล้วก็คาลิเปอร์น้ำเงินนี่ฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ดัตเตอร์นะเป็น6รูนะครับผมตัวนี้เป็น6รูนะ เนี่ยตัวนี้เป็น6รูนะครับผมไม่ได้5ไม่ได้6ออก5นะครับผมตัวนี้นะแล้วดูลายยางสวยๆลายยางสปอร์ตสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับผม ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูลายยางก่อนนะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัว LDA เขาเนี่ยจะมี cab 4ตัวนี้มาให้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว LDA นะพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะครับผมพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะตัวนี้ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ กับคันนี้ ล้อเวล N5 SE นะครับผมล้อเวล N5 SE นะนี่ครับผม นี่ฮะออฟลึกๆสวยๆนะตัวนี้ออฟลึกมากนะครับผมนี่มือผมวางได้เลยนะผมนี่ฮะ มือผมวางได้เลยนะสำหรับตัวนี้ออฟลึกๆนะครับผม ข้างหน้ารัดด้วยยาง235 4 58ข้างหลัง265 40 18นะครับผมตัวนี้นะ ข้างหลัง265 40 18นะครับผมยางจะไม่บางเกินไปนะถ้าคนสายเตี้ยก็ใส่สเปคนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาถึงข้างหลังนี่ฮะอุปกรณ์คือที่คุณลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นท่อหรือว่า กันชนท้ายนะครับผมนี่ฮะ ไฟท้ายสวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมดูไฟท้ายนะ แล้วก็นี่ฮะเสียงท่อเพราะๆนะครับผมเสียงท่อเพราะๆนะ โอ้โหเสียงหวานๆเพราะๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ รับมาด้วยค้ำลงป้ายทะเบียนสวยๆนะครับผม นี่ฮะเสียงท่อ นี่ครับผม เราเดินเลสจากคอมาเลยนะครับผมเราเดินเลสจากคอมาเลยนะเราเดินเลสเนี่ยเราเดินเลสแบบว่าอย่างหนานะไม่ใช่อย่างบางนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ดูตัวนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะครับสำหรับตัว4ประตู LDA แบบนี้นะครับผมกับคันนี้นะพี่ที่พาไปชมด้านในว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผม นี่ฮะสำหรับด้านในของเขานะตัวนี้นะครับผมจะมีที่พักเท้าแขนมาให้นะครับผมตัวนี้นะนี่ฮะเวลาเราเดินทางไกลก็สามารถใส่แก้วน้ำได้อะไรได้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ISOFIX นะครับผมเวลาล็อกกับไอตัวคาร์ซีทของเด็กนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมเวลาเครื่องมือดึงขึ้นมานี้ฮะดึงนี้นะดึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเครื่องมือจะอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งนี้นะครับบางคนหาไม่เจอนะบางคนว่าอยู่ใต้เบาะนะครับผมหาไม่เจออยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม แล้วก็นี่ฮะเดินนั่งหลังนะฮะ เวลาเดินทางไกลก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือที่ตรงนี้ได้เลยสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีที่ห้อยของมา4 กิโลนะครับผมเวลาเราจะใช้แล้วกดออกแบบนี้นะครับผม แบบนี้ได้เลยนะ ครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ข้างในนะฮะข้างในนะที่จะพาชมข้างในเนี่ย ข้างในของเขานะครับผม ข้างในของเขานะฮะตัวนี้นะ จะใส่ Defi มาทั้งหมด6ตัว นี่ฮะ Defi มาแล้ว6ตัวนะครับผมนี่ฮะใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับผม Defi แบบนี้นะ นี่ฮะเดี๋ยวพี่ลองเบิ้ลนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับผมวัดรอบขึ้นได้จริงทั้งหมดนะครับผมตัวนี้มีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะเวลาเราเวลาเข้าเกียร์ถอยนะฮะนี่ฮะ ยกขึ้นมา เข้าเกียร์ถอยปุ๊บ กล้องถอยหลังจะขึ้นเลยนะครับผมสำหรับตัว4ประตู LDA แบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของระบบแอร์ต่างๆเนาะก็อธิบายนิดนึงตัวนี้เป็นตัวเป่าเท้าอย่างเดียวหรือเป่าเท้าเป่าหน้านะครับผม นะฮะแล้วก็เป่าเท้านะอันนี้เป่าตรงกลางนะเป่าหน้านะเรียกเป่าหน้านะแล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมแอร์นะครับผม speed แอร์เนาะตัวนี้เป็นอุณหภูมิแอร์เราสามารถปรับได้เนาะเอาหนาวไม่หนาวอยู่ที่ตรงนี้ตัวนี้เป็น AC เวลาเรากดออกปุ๊บเนี่ย คอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เวลาตัวไล่ฝ้าเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย นะฮะจะเป็นตัวไล่ฝ้าเวลาฝนตกมีหมอกมีฝ้าอยู่ข้างหลังตรงนี้นะกระจกหลังตรงนี้นะนี่ฮะตัวนี้ก็จะช่วยนะครับผมเพื่อไม่ให้ มีฝ้าเวลาขับนะ ก็เพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับผมก็นี่ฮะ ที่วางแก้วน้ำอะไรต่างๆแล้วตัวนี้มีหน้าจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะตัวหน้าจอก็เป็นทั้งอนาล็อกแล้วก็เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะตัวนี้ก็สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงได้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือนี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวควบคุม Defi นะครับเป็นตัวควบคุม Defi ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้เป็นตัวปรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เวลาเราบรรทุกของเยอะบรรทุกคนเยอะเราก็ปรับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้4ประตู LDA แล้วก็กระจกด้านข้างตัวนี้มีไฟฟ้าให้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะตัวนี้มีตัวล็อกด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็กดกระจกล็อกไว้ไม่ให้ฝั่งนู้นเปิดนะไม่ให้ฝั่งนู้นเปิดได้นะครับผมเวลาเรามีเด็กไปนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะบางคนสอบถามว่าพี่ครับ ทำไมประตูข้างในเปิดไม่ออกตัวนี้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยไปล็อกเด็กตรงนี้ไว้นะฮะกดเขาเรียกล็อกเด็กแล้วกันนะ กดลงไปปุ๊บเนี่ยข้างในเปิดไม่ออกนะครับผมข้างในตรงนี้เปิดไม่ออกนะถ้าเรากดลงมาเราต้องดันขึ้นไป เพื่ออะไรเวลาเรามีลูกหรือมีหลานมีคุณน้องนั่งไปข้างหลังจะเปิดจากข้างในออกมานะฮะไม่สามารถเปิดได้แต่ข้างนอกเปิดเข้าไปได้นะแต่ข้างในเปิดออกมาไม่ได้นะครับผมนี่ฮะก็เลยเป็นระบบ safety ของทาง The All New Isuzu ของเรานะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะผมกับ4ประตู LDA สวยๆแบบนี้นะผมกับโปรโมชั่นดีๆโดนๆนะกับดาวเริ่มต้น 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะ ได้สเต็ปแบบนี้นะครับผม นี่ฮะเป็นเจ้าของได้ไม่ยากเนาะออกรถก็ไม่ยากเช่นกันครับผมกับรถสวยๆแบบนี้นะ กับ4ประตูล้อ N5 สวยๆนะฮะ ขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับผมก็เป็นช่องทางการติดต่อพี่ดีนะ EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ Number 1 ช่อง Facebook Fanpage นะ Number 1 Promotion Number 1 Isuzu Promotion นะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ที่ชมณขณะนี้ก็เป็น EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงเนาะ แล้วก็เบอร์โทร 0993966351 นะครับผม จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมจะได้ดูรถสวยๆงามๆเวลาพี่ดีมารีวิวนะครับผมรถของเราสวยๆงามเยอะแยะมากมายนะไม่ต้องกลัวนะอยากได้แบบไหนสเต็ปเทพแบบไหนได้หมด ยีราฟไม่ยีราฟจัดได้หมดนะผมหรือว่าอยากให้รีวิวแบบไหนแจ้งมานะครับผมเบอร์โทรนะ 0993966351 ยังไงแล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเดี๋ยวเราไปส่งรถพร้อมๆกันกับรถคันนี้นี่ฮะ4ประตู LDA แบบนี้นะครับผม โอเคฮะ ไปส่งรถพร้อมกันครับ นี่ฮะลูกค้ากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมกับ รถน้องสุบรรณนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม อีกหนึ่งลำนะครับที่เดินทางกลับบ้านนะครับผม